สามชุดหมู่บ้านนี่จังว่าผู้เจ้าสิใส่ได้อยู่ติซั่นดอก
ถ่ายคลิปแล้วเด้บัดนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นั่น
เอา สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสาวจ้า
แม่ สวัสดีค่ะดูดอกไม้สวยๆค่ะสวัสดีค่ะ สุดละร้อยห้าสิบเจ็ดสูตร
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีคุณแม่ป้าเพิ่น
ค่ะ
กำลังเตรียมเตรียมอีหยังก่อนนี่แม่ป้า
เสื้อผ้า
เสียผ้าให้
เสียผ้าให้ลาวติ
อย่าให้ผู้
เสียผ้าแบบว่าขน
ภาพเสียผ้าใส่ล่าง
ขนมาเบิดแต่ว่าเป็นตู้สองตู้พี่น้องขาตั้งว่าบักหลาย
จ้าจ้า
จักสิใส่อันใดแน่หลายให้
ลูกหลานผู้ใดอยากได้เสียตัวใดก็ให้เขาใช้เอา
บ่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ตั่วประเพณีบ้านเราเพิ่นก็สิเอาใส่กะลังแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยใส่กระเป๋านี่ก็กระเป๋าอันนี้ก็
แต่เจ้าเก็บเขาเก็บใส่
อันนี้กระเป๋าอันนี้มีแต่สูทไหมค่ะพี่น้องอันอันนี้มีแต่สูทไหมให้ลาว เป็นสูทไหมผู้ใดอยากได้
โอ้ยบักอันนี้ก็ได้เฮ้ยโอ้ย
ผู้ใดอยากได้ก็คือหมายถึงให้หลวงพ่อเพิ่น
ไปเนาะ
เฮา เฮาเอาไป
มึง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 เด้อมึงเด้อ
รู้จักอยู่รู้จักอยู่
มึงเด้อ
รู้จักอยู่
แต่สร้างเนาะแม่เนาะ
อืม
คนละสร้างนี่ล่ะถ้าพ่อก็อยาก
มันก็มีเสื้อผ้าอันเก่าแหน่อันใหม่แหน่อันดีแหน่อันบ่ดีแหน่
มันบ่มึนไปหากินนั่นกินนี่ดอกแต่ว่ามันยังอยากมาหามาน้ำคนเก่า
อันบ่ดีเขาเจ้าก็สิเอาไปเผาพะนะ บัดนี้ อันซุมดีๆแหน่เป็นผ้าไหมสูทไหมเพิ่นก็เอาไว้ให้หลวงพ่อเพิ่นซักอนิจจาให้แล้วเราจั่งไปบูชามาพะนะ
นี่เด็กคือว่าออก
จ้าจ้า
แล้วก็จั่งมาแบ่งแบ่งลูกแบ่งหลานผู้ใดอยากได้ก็แบ่งกันเอา
ไปก็เจ้าพิมพ์เขียน ซุ่มไหนมาเขียนมาพิมพ์
บูชาเอาพะนะ
นี่
บูชามาแล้ว
นี่ก็ซ่องเก่า
อันเป็นเสื้อเป็นผ้าเลาเนาะ
มาเฮ็ดได้ของมื้อนี้ตอนนี้มื้ออื่นมื้อนี้บ่ได้ได้พิมพ์มาฟรีซื่อ
อืม เอาเฮ็ดช่วยกัน ผู้เฒ่าเก่ารู้จักอันนั้นอันนี้เพิ่นก็สิมาช่วยเฮ็ดช่วยทำพี่น้องแม่สุภาพบ่แม่นผู้เฒ่าเด้
นี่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 ผู้เฒ่านี่แหละสิเฮ็ดอ่ะ
แม่ เออโอติเฒ่าเอาเอาเป็นผู้เฒ่าติโตเฒ่าเออเฒ่าก็เฒ่าซะซั่นอัน
จ้า นี่ค่ะนี่ละเฒ่าละเฒ่าเฒ่า
ทำงานกัน
นี้อันนี้บ่แม่นผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เป็น
เป็นผู้เฮ็ด สิเป็นผู้เฮ็ด
อันนั้นผู้สาวแม่ว่าสิสาวจำไม่ไหม
อันนี้ผู้เฒ่า อันนี้ผู้สาวบ่แม่นผู้เฒ่า
อันนี้ซ่องเอาไปบ่ซ่องมันท่านได้เขียนเจ้าเอ๊ะแกไปเอาซุ่มพระเจ้าใส่พระเจ้าสิใส่ไปไปเขียนเองสิ
อย่าไปแกะอืม
บ้านสว่างนี่เอา
เสีย แล้วเบิ่งเสียบ้านอื่นแน่
บ่ บ่บ่พี่พี่พี่เขาเจ้าเก็บมารวบรวมกันไว้อย่าไปแกะอยู่พุ่น
ให้บ้านอื่น ให้บ้านอื่นก็จะเขียนเองเลยแน่
กางเกงยังสีเอาใส่แบบใดสีบ่
ยายข้าเจ้าเขียนไว้แล้วเด้บ่เอาไปส่งบ้านอื่นแน่นี่เอาไปส่งเขียนเอา
ค่ะ กางเกงก็เอาใส่ เอานี่มันหล่นก็เอาใส่กะลังนี่นะแม่ป้านี่ใส่ลังนี่นำมึงสิ
เขียนเอง
เออให้ให้เขาเจ้าเขียนเองเอาไปเมียรถแม่ไปส่งได้รถ
ใส่ถุงปุ๋ยนั่น มึงใส่ถุงปุ๋ยมันจังถือง่ายนั่น เอาผ้าใส่ถุงปุ๋ยนั่นน่ะ <laughs> พี่น้องประเพณีบ้านเฮาเป็นซี้
บ้าน เอาไป
อ่าเสื้อผ้าแผ่นแพร
เอาไปพี่น้องให้พี่น้องเขียน
ผืนใดอั่นซักแล้วคือเอาไว้เลยบ่ได้รีดบ่ได้หยัง
พี่น้อง
ก็ ธรรมดาเนาะเสื้อผ้าหลายๆจักว่าอันผืนใดเป็นผืนใดยัดใส่ถุงปุ๋ยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยไปโลด พี่น้อง อะเก็บ
ไอ้สายสามสี่ปุ๋ยอยู่ตัวถุงแบบนั้น
เก็บอืมเก็บ
ไอ้สาย
เก็บมาให้ลาวเก็บมาให้ลาวบัดนี้ก็จักหน่อยอะพี่น้องป้องปายมาก็
เสียผ้าเล่า ไปเห็นเขาเจ้ามาสามสี่สามปุ๋ยว่าปุ๋ย
บ่มีเวลาสิมาเมี้ยนมาเก็บให้ลาวจักหน่อยพี่น้องมาหลายพี่น้องค่ะมื้อวานนี้ก็แม่สุภาพบ่มีเวลาสิพักผ่อนเลยนอนว่ามันเอาค้อนทุบไว้
กางเกงเล่า
เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บคิง บ่ได้กินฮอดยา
เขาวางไหน
เอา มันไผเนี่ยลูกหลานไผนอ
เล็กน้อย
หือ
อันนี้เขาก็เอาโลดเนาะของเขานี่เนาะ
เอ๊ะ เอ้าลูกหลานไผนอเนี่ย
หมายถึงจั่งใดเฒ่า
มีอันนี้ที่ว่างดอกไม้จันทน์อ่ะ
อันนี้ บ่ไม่กัน
เฮาก็ต้องเอาไว้นี่อันนี้เฮาก็เอาของเขาเจ้าโลดเนาะ
ค่ะ
มันต้องให้เป็นที่
เพิ่นสิเอามาให้อีกอยู่
จ้าเพิ่นจะมาอีกอันนี้เฮาก็เอาเลยเพิ่นบอกแล้ว
ค่ะ เราก็เบิ่งก่อนว่าอันใดเป็นตาพอบ่พอเราจั่งหามาเสริม ที่ว่าเพิ่นเพิ่นสมทบมา เพิ่นก็สิเอามาให้ต่างหาก
อันนี้เฮาก็สิตั้งไว้นี่อันนี้ช่อใหญ่เพิ่นจะเอาช่อใหญ่มาให้อีกเพิ่นบอกแล้ว
คันบ่พอเราจั่งหาใหม่ ค่ะ ค่ะ เอาอาหารการกินหามาเด้อบัดนี้เราสิบ่ได้กินข้าวซะก่อนติก่อนเราสิเมื่อย เนาะ
ก็น่าสิแม่เก็บเก็บเขาเล่าให้มันเบิดซะ
เดี๋ยวว่าฟังไปเยี่ยมห่วงเด้อ
เอาแม่ป้าฟ้าวเก็บเก็บแล้วยัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วฟ้าวเมี้ยนบัดนี้เมี้ยนแล้วเราสิหาข้าวมากินบัดนี้
ห่วงนี่อยู่ในตีนเถาะ
โอ้ยใส่ปาก
เออ
โอ๊ยแม่ป้าเอาบ่เป็นหยังเดะล่ะแม่ป้ากับน้องกับนุ่งก็ถือว่าธรรมดาช่วยเหลือกัน
แมน ชุดนี้จะเอาไว้ไผ
เพิ่นบ่ได้อิหยังดอกซุมื้อสมัยใหม่
เออสมัยใหม่
ฮะ
น้องไผ่ก็สมัยใหม่แม่ป้าก็สมัยเก่า
ถามแม่นะ เอาใส่นี่ใส่สิลัง
อืม
ใส่ลังไหนก็ได้เอาใส่โลดเอา
เออเอาใส่ถุงปุ๋ยนั่นให้มันเต็มก่อนนั่น
ใส่
นั่นถุงปุ๋ยนั่นกับใส่กะลังนี่พอมันสิเบิดแล้วนั่น
มันหลายแล้วเอ้า
อันคนนี้การเราเฮงอันมักมวนเราบ่มักโศกมักเศร้าดอก
เออ อืมอืม ผ้าไพดามนำเอายัดใส่นำกันเลยผ้าไพดาม
เอาไปดำเด้อเอาไปเล่าหนังเอามาห่อบัง
เอาให้เลาโลดของเลามีแต่เลามัดเบิดแล้วนั่น
นี่เอาค่ะ
เออให้เลาหมดบ่อึดบ่อยากผ้าไพดามข้อยเต็มตู้อยู่ บ่ยากดอกให้เลาโลดอันเลาใช้
อันมุนี่ไปใส่ลังเบิดน่ะแตน
บ่มีก็หาใหม่ไป
ใส่ถุงเป้
บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย
เออ
บ่ต้องไปซีเรียส
มาให้เราเนี่ยเอา
เอ่อเครื่องใช้ของสอย
เอาเอาใส่
ใส่ถุงเป้ใส่ถุงเป้
เงินทอง อันใดก็บ่แม่นของเราดอกแม่เอ
แต่ว่าใส่ถุง้เป้ถุงเดียวก็เบิดได้นี่
ย เจ้าต้องคิดแบบนี้
น้ำแตนมันบ่มันบ่เต็มแม่นบ่นั่น
อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของเรา
เต็มบ่
เออ
ตัวเราก็ยังบ่แม่นของเรา
แม่
มีแต่ร่างกายซื่อๆบ่แม่นของเจ้าของ เพิ่นว่า อะไรก็ไม่ใช่ของเราเอาไปนำตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้จักแนว
บ่
เอาไปตั้งไว้ตีนเราเด่น
ห่วย
เหลี่ยมยุบ
สร้างสิว่าตายนี่จากเงิน
เอาตั้งไว้ตีนเหล้าแล้วมุนี่เบิดแล้วเอาตั้งมานั่น
เอามา
ๆมันสิบ่อังโพดติเอาไปไว้ทางพู้นก่อนเปียง
บ่แม่นบ่แม่นมันแม่นแนวจังซี่แม่นมากเต็มไปแล้วมันต้องใส่ตีน
เอาไว้เอาไปซ่อนไว้ข้างๆแม่เฒ่า อย่าฟ้าวเอามามัน
บ่แม่นต้องไว้ตีนให้เรานำ
ตีนต้องจัง
นั่นเด้มันก็อังซั่นตั่ว
เอาไปนำเราบ่เฮาสิเอา
เอาไว้ใส่บ่ได้
เอาไว้แก่
พัดลมตัวนี้ออก
จัดออกทีละโตจัดออกจัดออกเฒ่า
แก่ทางหุ่นใดบ่ยายเตียนใต้อันอันผู้นั้น
จัง
อืม
เออเออเออมัน
ว่า
จัดทางนั้นออกมาก็ได้เอา
เต็ม มันไว้ใส่
จัดจัดไว้แล้วนั่นน่ะนะแตนเจ้าจัดไว้
จัดไว้รอมาแล้ว
เอาเตรียมเสื้อผ้าให้เด้อพ่อใหญ่การสงสงกรานต์ก็ได้ อันใดเก่าอันใดใหม่ข้อยก็ให้เจ้าเบิดนั่นล่ะ
ข้อยบ่เอาไว้ดอก
อืม ข้อยบ่เอาไว้ดอกบัดนั้นก็จั่งสิไปบูชามาให้ลูกให้หลานพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็เอาไป เจ้าอย่าเป็นห่วงเป็นใยเด้อพ่อเด้อ สิเตรียมให้หมดซุอย่างซุอันซุแนวนั่นล่ะ
เอาฝาเอามาไปหมดแบบนี้ไง
เดี๋ยวคนนี้ออก
เกิบก็อยู่นำหนุ่มโจ ไม้กับแก๊บกับเกิบเดี๋ยวข้อยสิจัดให้ บัดนี้เจ้าก็ต้องประสิทธิ์ประสาทให้อั่นลูกชายเจ้าเด้อให้หนุ่มเอดเพชรบ้านแพงเด้ออาคมนำวงศาเนี่ย เจ้าต้องให้มันเฮ็ดเป็นเด้อพ่อเด้อ เพราะว่าบ่มีผู้สืบทอดเด้
แต่ต้อง ดูแลมัน
เจ้าต้องดูแลมันนำ ลูกเจ้าคือเก่าล่ะพ่อ บ่แม่นลูกผู้อื่น
เอาก็ลูกลูกทุกคนเนาะก็เบิ่งเบิดนั่นล่ะ
อืม บ่แม่นคือเลาคิดนำมันแหมมันมี
ลูกกูมันปากเปียกปากยาก
มันมีปมด้อยแหม มันมีปมด้อย เลาเหลือโตนมันมันบ่
ลูกเจ้า
มันบ่มีคือหมู่
ลูกเจ้าผู้เออ
บักคม
อืม
ไอ้คมเห็นวางแต่มันดีมันดีให้พ่อให้แม่ได้ไอ้คม
ไอ้คมนี่มันบ่มี มันบ่มีคือหมู่ มัน มัน มันมีด้อย
เออนี่เลย
อ่าเหลือโตนชาติ
เดี๋ยวตุนตาแล้วเนาะ
จั่งว่า
ลูก
เลาก็รักมันอยู่เดะ แต่ว่าเลาก็บ่มักอันนี้ล่ะอืม
เออ
ยานลูกบ่ได้ดีเนาะ
เราบ่มากันเดียวเดินไปก็ได้
อืม
ก็บอกให้มันดีนั่นล่ะ
เอา
มันสิตั้งสติได้บ่
เจ้าเบิ่งเอาเด้อพ่อเด้ อ
เท่านั้นล่ะ
พี่น้องลูกหลาน อ่า ลูกเมียก็สิเฮ็ดให้สมหน้าสมตาพู้นล่ะ เจ้าบ่ต้องไปอิหยังดอกว่าแต่บอกหมู่ข้อย บอกลูกบอกเมียบอกพี่บอกน้องเราให้ถูกหวยหมดซุคน
เออ
เบิดทั่วโลกนี่ โอ้ มันคือสิดังระเบิดเถิดเทิงแท้น้อบาดนี้
อายุนั่นล่ะ
เอามาบัดนี้หิวมาบัดนี้มัน
บ่ว่าสิแม่นหยังก็มาบอกในความฝันโลดเนาะ
แล้วสิออกอายุ เออแล้วสิออกอายุนั่นล่ะ
อืม อันสิอายุสิอิหยังก็แล้วแต่ พ.ศ. ก็แล้วแต่ล่ะ เวลาก็แล้วแต่ให้ ให้เลามาบอกในความฝันโลด
เออเออ
จั่งแจ้งจั่งขาว ซื้อหลายโตก็เป็นหลายโตเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่เออ
อืม เออ นั่นค่อยจัดไป
อันเลี้ยวให้ลูกให้เต้าก็พาบอกเขา
แต่แม่น แล้วเบิ่งใครแม่นเล่าอันนั้นเนาะคือสิเป้งเลยเนาะโอ้ยตาเอ้ย
อืม
ไปกองสลากเด้อมื้อนี้
อัน ค่ะ
มื้อนี้มื้ออื่นนี่ไปกองสลาก
บ่ยังหลายมืออยู่
ค่ะ
ถ้าได้จับมันไม่นี่จี
เออ เออเออ
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เอ่อ บัดนี้อันนี้ก็มัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด
สิเฮ็ดดอก
เฮ็ดอันละยี่สิบอันยี่สิบอันแล้วก็เฮ็ดเป็นมัด
อัน อันนี้เอาทิมซะเปียง
แม่ง
เบิดแล้วมันบ่
เออ
เนาะ
มันซิปแตกเหรอ
แม่งเอาถิ่ม
แนวใส่เสีย
โอ้ยแนวหอยเสียแล้ว
อันบ่มีหยังแม่
ซิปมันแตก แต่ว่าอันแนวห่อเสื้อ
มีแตกเลย
แตกเราเบาไปกินท่อนละ
เลาอะล่ะ
เบิดแล้วแม่นบ่ กะกะเอาไปวัดพุลาไปสุมวัดแม่แม่ป้าไปน้ำกันแม่
แต่ว่าก็เอาไว้ห่อก็ดีมันจั่งบ่ดำ เอาไปไว้
ว่าสิเอาถุงมันนี่เขาไว้
เออ นั่นละใช่นั่นละแม่
เสื้ออันนี้สิเอาไปไว้ให้หนุ่มโจเดะ เสื้ออั่นพระราชทานเลานี่
เออนั่นละไว้นุ่มจูหอยไว้เฮียนเป็น
สิเอาไว้ให้ลูกชายหล้าเลา
ไอ้เบิ้ง
ต่อไปนี่ อนาคตข้างหน้าเลาสิมาอยู่นำลูกชายหล้าเลา
อืมหามาเกิดน้ำหนีหามาเกิดน้ำลูกชาย
แม่นอยู่
ไอ้เรามาเกิดน้ำลูกชาย
เจ้าจะรักหนีไว้อีกเด้อมื้อ
ไปอ่ะ
นี่นี่นี่
อืม
เออมูนี่อย่า
เอาใส่
เออ
ลักหนี
แม่นั่นบ่
นั่นล่ะแม่ป้าปิ้นไปทางเดียวกันแม่ป้าปิ้นไปทางเดียวกัน อันแนวกอมันแหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ เออ
ปิ้นไปทางเดียวกัน
อันเดี๋ยวเอาฟังบัดนี้
แล้วก็แนวมามัดไว้มัดอันละยี่สิบยี่สิบ
เฮ็ดแล้วนี่เจ้านอนก็กลับไปกวดเฮียนนี่แอบไปเปิดประตูไว้ถามมันมันออกมาแต่ที่ซี่หุ่นน่ะ
อืม
เปิดประตูไว้ให้ไปกวดไปถามมันกัน
นี่ค่ะพี่น้อง
จะมัน
เป็นการ เป็นการว่าแล้ว แล้วช็อตหนึ่งไปแล้วบัดนี้จักหน่อย
สิไปกวดอีหยังเลยนี่
จักหน่อยก็สิ
เงือดไหล
ก็กวดซุมือเนาะ
เฒ่าแตนแล้วไปเฒ่าแตนไปเบิ่งทางครัวหาข้าวมากินเฒ่า
กวดใส่ ไปกวดเที่ยนี่แอวพุ่นนี่ล่ะ
มันจั่งบ่เมื่อย
นั่นล่ะ
กินมาแล้วแล้วก็แล้ว
ไปไปตัดไปไปเขามา
มีหยังก็หามาสู่กันกิน กินแล้วก็
ไปกติไปเฮ็ดไปทา
สิไปกวดถาเขาอีหยังมาเขายังสินั่นตัวก็
หาเทื่อพี่น้องมาเรา
บ่
อย่าไป
ก็สิได้
แม่นเขามาเขาก็ได้อยู่ข่อยเคยเฮ็ดเนาะ
รับแขกรับคนตั่ว
ยอย่างน้ำกวดเฮียนตัว
เอาค่ะ
ก็กวดว่าหลายดอกกวดทั้งนอกไว้แล้ว
เอาค่ะพี่น้อง อ่า พี่น้องบ่ว่าสิเป็น
ไปเตรียมไว้
จะไปเมียนเฮียนก่อน
พี่น้องเอฟซี บ่ว่าสิเป็นอ่าแฟนคลับ
มันลูกเต้าเขาสิมา
เจ้าสิไปกับไผ
เบิ่งดอก
พี่น้องฝั่งซ้ายสิเป็นพี่
เขา
ไปเอาไปหาผ้าเขาตัวเดี๋ยว
น้องอ่ะ แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศในประเทศต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องฝั่งซ้ายเนาะค่ะเนาะ
เขาหามาให้เรากินไปกับเขาวยามมื้อเช้า มามาแล้ว
เป็น อันนั้นซ้ำนั่นล่ะแม่ป้าเราก็มัดอันอันเอาถุงยางมามัดก็ได้ตัวมีมีบ่
ยายแตนอันนี้เจ้ามาแต่ไสแม่มั้ง
มาแต่เฮียนหลา
ถุงหิ้วเอาถุงหิ้วมามัดก็ได้ตัว
ยหลายแม่แม่ใหญ่ไปปุ่มเอาอาหาร
แม่นหยัง
ภูมิใหญ่
มันปุ่มใหญ่หลายอีหลี
จะว่าข่อย เอาออก
จังว่าสิเฮ็ดใส่โต๊ะนี่ไว้จักอันเออ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อ
แกแก่กันให้เพิ่นแน่
บ่สิใส่แจกกันนี่ไว้โต๊ะเนี่ย
กันละ
หาแจกกันลงนี่
มันพอใหญ่เพราะมันนั่นล่ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อที่มาเบิงมาเยี่ยมมาชมเวลาคุณแม่สุภาพไลฟ์สดนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้บ่ได้ไลฟ์เป็นกิจลักษณะดอกมันยากค่ะพี่น้องจักหน่อยก็สิว่ารับแขกเดี๋ยวก็สิให้แม่เสี่ยวไปหาแนวมาจูมากินสู่กันกินกินแล้วก่อนเฮาสิเมื่อยจักหน่อยพี่น้องมามันจะล้าเนาะ ก็มีแม่พิกุลพันธินา ก็แม่ดอกไม้หัดระวังแม่ประสานสายหยุดแม่น้อยน้ำวงศาแม่แตน อิหยังล่ะ นามสกุลหยังก่อเฒ่า
นาบูด
สิ้นสิ้นนบุตรแม่สมพิษ
คำภาพ
ข้ามข้ามผ้าบุตรพะนะ
พานาพานา
อืม <laughs> จักหน่อยก็กินข้าวกินน้ำค่ะ
ไป ที
แล้วก็อันนี้แม่ป้าเราก็เจ็บอีหยัง
หามากินแต่อยู่ดิ
เจ็บเรียบร้อยก็
มานั่งโต๊ะ
บ่หามากินนี่ล่ะอย่าไปนั่งเถาะโต๊ะนั่นน่ะเฮาบ่แม่นแขกเนาะ เฮาเป็นไทเฮียนแหม มานั่งกินนี่ล่ะเนาะ สำบายสำบายพี่น้องขาแม่สุภาพก็บ่แม่นอ่าอ่าผู้เฒ่าแบบว่าสมัยเก่าปานใดดอกกับผู้เฒ่าสมัยใหม่แน่สมัยเก่าแน่ความรู้ก็บ่หลายดอกจบป สี่แต่ว่าก็พอรู้นู่นนี่นั่นอยู่ เออก็เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปอันเก็บเสื้อผ้าพ่อใหญ่สงกรานต์ <laughs> แต่ว่าพี่น้องอ่าม่วนผู้เฒ่าผู้โถเขาเจ้าก็ธรรมดาล่ะโสกันจักหน่อยลางเที่ยก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยแนวใดบ่ดีก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ
ผู้เฒ่าบ้านนอกผู้เฒ่าบ่ทันสมัย
แนว แนวใดอ่ะบ่ดีก็เม้นมา ให้แม่สุภาพว่าเออแม่สุภาพเฮ็ดอันนั้นเด้อเฮ็ดจั่งซี้เด้อหมู่เจ้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็บอกมาเด้อค่ะเด้อเม้นมาค่ะพี่น้องบ่ได้ว่ากันค่ะขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าคันเว้าบ่ม่วนก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ คือว่าล่ะผู้เฒ่าเก่าก็มีผู้เฒ่าใหม่ก็มีเป็นซี้เนาะสมัยเฮาก็เฮ็ดตามประเพณีบ้านเมืองเพิ่นนั่นล่ะจ้า จักหน่อยก็สิมีแขกเกือมาหลายก็สิก็สิกินข้าวซะก่อนสิเมื่อยสิล้าเนาะพี่น้อง มื้อคืนนอนปานค้อนทุบไว้ ย่างย่างมือคันสมมุติว่าเฮาสมมุติว่าเฮาย่างนี่ย่างตั้งแต่นี้ไปฮอดมื้อแลงนี่สิไปฮอดไสหึ <laughs> สมมุติว่าเฮาย่างอยู่นี่แหม
ก็สิว่าข่อยนอนตีหนึ่งเมื่อคืนนี่
สิฮอดโกสุมบ่ <laughs> คันเฮาย่างเอาว่าจั่งย่างอยู่เรือนเฮานี่แหม เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่
มันเจ๊เอาไว้ใส่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่มันอันไว้แขนเสียแล้ว
โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึม
เอาไปหยังไม่แขนเสียบ่ต้องเอาไปดอกแม่
พันนะ เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ จ้า บ๊ายบาย ไปก่อน